เจออีกแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยใกล้ๆกันเลย
โอ้ย ฉันคือคนบ้า ทุกคนมันมาเจอจุดนี้เยอะมาก
หุยเก็บพื้นที่ก่อนได้ไหมจะได้เห็นแบบจุดสวยๆเลย ตูมๆเลยอะทุกคนครับ
จะบอกให้ว่าเมื่อกี้ขุดไปกระจุดหนึ่งเยอะมาก
นึกว่ากดถ่ายไปแล้ว <laughs> รีบเกินนะครับ
เนี่ย
โอ้โหจุดนี้โดนเหยียบไปหน่อยนึง
คุณเลยคุณเลย เธอจะเอาแต่บานๆไงเมื่อกี้เธอตื่นเต้นที่เธอเจ
บานๆไม่เจอตูมๆนะครับดูเนี่ยโอ้โหสวยจัดนู่นโอ้โหมาดูมาดูครับโอ้ยนู่นอีกแล้วนะกระจุกหนึ่งนะ
เราไป
เนี่ยโอ้ยมันเห็ดหมูหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันนี้ปันก็จะไปหาเห็ดนะคะ เมื่อกี้นะคะลูกพี่รุ่นน้องนะคะโทรบอกปันว่าเห็ดขึ้นแล้วเขาก็เจอแล้วด้วย อุ้มๆสวยๆนะคะรถเครื่องเขาตั้งไว้ให้160ปันขับ180อ่ะทุกคนยังไงก็รอชมกันค่ะว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่าเราไปกันเลย
ผมเดินมาสักพักนึงเนี่ยปันไม่เจอนะผมเจอแล้ว เจอแล้วดอกแรก
อันนี้ขาเตี้ยนะถ้าเกิดว่าครึ่งขายาวพวกเจอไปแล้ว
แต่กำลังสวยเลยเนาะดอกสวยนะก็มีคนมาหาเหมือนกันนะครับนี่ไปดูต่อเจอแล้วนะครับเจออีกจุดนึงแล้วผมเป็นคนเจอนะปันไม่เจอหรอกเนี่ยไหนเอ้าเดินผ่านเฉยเลยไหนเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึง
โอ้ทุกคนเมื่อกี้พี่ที่หาเห็ดบอกว่าไงรู้ไหมปันได้แต่บานๆเหรอปันบอกว่าใช่แล้วพี่เขาได้แต่ตุ่มๆเราจะให้ปันตอบว่าไง
นี่ก็เดินข้ามเฉยเลยเดินผ่านเฉยเลยดีไม่เดินเหยียบเอา
คนอื่นเขาหาแต่ตุ่มๆเราหาบานมันใช่เหรอเดี๋ยวปันเดินผ่านมาพอเจอพอดี
เอออุ้ยดอกงามจัด
ทุกคนสวยมาก
ไปจุดอื่นนี่ตรงนี้ตรงนี้มีตูมด้วยมีบานด้วย
ขึ้นในกอไผ่นี่
ใช่ข้างหน้ามีนะนู่นนะตุ่มๆเฮ้ยดอกกำลังงามเลยนะครับ
โอ้ยยุงเยอะมาก
อีก
เห็นแล้วค่ะ
เนี่ยโอ้ยมันขึ้นที่ทุกคนดอกสวยมาก
ถึงว่าพวกพี่เขาหาได้แต่ตุ่มๆมันเจอแต่บาน
เออดอกใหญ่ด้วยนะ ดินก็อาจจะแห้งไปหน่อยนะ
ทุกคน ปันใช้มีดนะ ทุกคนอย่าว่าปันปันนะ ปันถนัดใช้มีด ปันว่ามันแซะแล้วมันง่ายดี
ดูดิมันขึ้นแถวรากไผ่อีกต่างหาก อะไรจะขนาดนี้ อือหือ ยังไงปันปันเนี่ยงัดเลยเขย่าได้ไหมดินมันแห้งแล้ว เออ มา โอ้ดอกสวยมาก ไปหาต่อ เร็วเร็วเร็ว เดินไปตั้งไกล ขึ้นใกล้ๆรถ เนี่ยรถอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย โอ้โห ดอกตูมสวยจัด
ใครจะไปเห็นนะ
เนี่ยเพิ่งผุดขึ้นมาเองอะ เหนื่อยเลย โอ้เดินตั้งไกล
ขุดอะ
มาเจอตรงเนี้ย
อุ้ยหัวไม่หลุดด้วย
เฮ้ยหัวไม่รุดหรอก
วันนี้เราก็มาหาเห็ดกันที่ หมู่บ้านคนอื่นอีกแล้ว หมู่บ้านเราไม่ขึ้น
เออ โอ้ย กามเอ้ยการไม่กามโอ้ดูก้านมันดิทุกคน ใหญ่เป็นนิ้วโป้อีกนะ กามมันลำบึกจัด คล้ายๆเห็ดมัน แต่กล้องเจอมันไม่เจอ เดินผ่านเดินผ่านเฉย
จ้า จ้า
นี่จะเห็นอีกทีก็ตอนบานเนาะ โอ้ยดอกนี้ดอกนึง ใกล้ๆ
โอ้ขาใหญ่มาก
ขาใคร ขาเห็ด
ขาปานนี่แหละ
เอา ของใครใหญ่กว่ากันขาเห็ดกับขาปัน โอ้ยงามสุดๆทั้งสามดอก
ทุกคนปันเดินเข้ามานะคะ ปันเจอเต่าน้อยค่ะ ตัวเมียนะคะ ทุกคน นี่นี่ จ้าเอ๋ เขาบอกว่าเต่าอ่ะถ้ากัดอ่ะมันจะไม่ปล่อยนะคะ นอกจากว่ารอให้ฟ้าร้องเขาถึงจะปล่อยเรานี่ ตัวเมียไม่กลัวเราเลยอ่ะเดี๋ยวดิกดูดิก นี่เดี๋ยวปันก็จะปล่อยให้เขา อยู่กับธรรมชาตินะคะ ไป เนี่ยเดินไปแล้ว ส่วนเราอ่ะจะไปหาเห็ดค่ะทุกคน ไป เขาออกมาหากินนะคะ ไปไปไป
อะไรจะตาดีขนาดนี้ตาดีกว่าปันปันอีกนะครับ เนี่ย ดูสิ กำลังตูมอะ แล้วปันปันไม่เจอได้อย่างไร อ้าวเขาจะดอกนึงโอเคจะไปหาเขาก่อนนะครับ ให้กันไปปันขุดไปเลยแล้วกัน บานยัง อ๋อนี่มาเจอตรงนี้3ดอกนี่มาตากล้องเดินมาปุ๊บจ๊ะเอเลย เนี่ย มาเร็ว นี่
อุ้ย
สวยจัด
เพื่อน
ขุดง่ายด้วยเนี่ย ไม่ค่อยมีรากไผ่
ดินทราย
หรือว่ามีต่อ ต้องเดินเพ่งดูกันแล้วแหละเพราะมันเป็นดอกตูมนะครับ ถ้าเกิดขึ้นในหญ้ารกนี่คือไม่เห็นเลยเนาะ เนี่ย โอเคขุดก่อน ขุดเร็วๆเลย เดี๋ยวรีบร้อนจะไปดูที่อื่นต่อแล้ว <laughs> นี่ ไปครับดูที่อื่นต่อ
แล้วเราก็มาเจออีกแล้ว
โอ้เร็ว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 เจอข้างๆรถอีกแล้วนะ
ดินสวยนะ
เออ ขุดง่ายด้วย อันนู้นปูดๆแต่คืออะไรเห็ดปะ เออนะกำลังปูดเลย
เออใช่
อันนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เออ
อะไร
น่ะ อันนี้ดอกไม่ใหญ่ใช่ไหมดอกใหญ่
แต่ดอกสวยสวยมาก
สวย สวยมากดู
เป็นปันรีบขุดเลย <laughs> ใช่ใช่ครับ ให้ปันปันวางไว้ก่อนนะเดี๋ยวเจอข้างหน้าอีก นี่ครับ ตาดีเฉยเลยอ่ะดูดิมันมาปูดๆเนี่ย นูนๆทุกคนครับ
เธอก็ตาดีเกินเอาไป
ใช่ ฮะ
เอาไป
เอาขอให้ผมพูดเองเลย ดูดิโอ้โหแล้วโอ้โห นี่ อาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะผมขุดคนเดียว นี่ โหแจ่มจัด ไปดูต่อครับเร็ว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  นี่สองดอกเก็บก่อนเก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อน
โอเคโอเคโอเค
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจะให้ไปดูช็อตเด็ดนะครับ เห็นข้างหลังไหม นู่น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  โอ้โห มาดูมาดูครับ โอ้ยนู่นอีกนึงนะกระจุกหนึ่งนะ
ไปเราไป
เนี่ยโอ้ยมันเห็ดหมูหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห ทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
คุยดอกงามมาก
เธอตะกร้าเราจะไม่พอใส่แล้วว่า
เอาตะกร้าจะเต็มแล้วครับดู โอ้ยมันเห็ดหมูหรือเปล่าเนี่ย
เก็บเร็ว
แกะ
โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ใครโทรมาเธอพูด
ญาติบอกว่าจุดอีกจุดหนึ่งก็ขึ้นจนแบบว่าเขาจะรอเราไอเราก็ตรงนี้ก็เก็บอยู่แล้วไม่รู้จะไปทางไหนดีนะครับคือ
แล้วเรื่องของเรื่องเราไปไม่ถูก
ใช่แต่ว่าตรงนี้เราก็เจออ่ะ เอาคุยก็ไปคุยก็ไป
เราไปไม่ถูกต้องให้เขารอโอ้โห
ผู้นำทางโอ้โหก้านยาวมาก
รีบเลยอะ
โอเค
เมื่อกี้พี่คนนั้นเดินมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราส่องกลางคืนเนี่ยน่าจะเห็นดี
เออ ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ โหแล้วดินแบบโคตรชอบอะ
ดินขุดง่ายครับแถวบ้านเราแถวบ้านพวกผม อย่าบอกนะ ไม่อยากจะบอกเลยดีกว่าขุดทีนะรากไผ่ทั้งนั้นเลย ไปไปข้างหน้ามีจุดนึงนะครับ
คือจะขุดเห็ดตรงนี้แต่ตามองซ้ายมองขวาเลื่อนละ
นี่ครับนี่ครับ ใช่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 เมื่อกี้ข้างทางเจอดอกนะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนดอกสวยๆเลย
ทำไมเธอไม่ขุดไปอ่ะ
ไม่เดินมาเจอตรงนี้ก่อนนะเอาตรงนี้ก่อนใหญ่กว่า
โอ้ยไม่ต้องขุดเลยถอน
โอเคครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อ
โอ้ถึงทุกคนมันมาเจอจุดนี้เยอะมาก
หุยเก็บพื้นที่ก่อนได้ไหมจะได้เห็นแบบจุดสวยๆเลย ตูมๆเลยอะทุกคนครับ
จะบอกให้ว่าเมื่อกี้ ขุดไปกระจุดหนึ่งเยอะมาก
นึกว่า
แต่กล้องไม่ได้ถ่าย
กดถ่ายไปแล้ว <laughs> รีบเกินนะครับ
เนี่ย
โอ้โหจุดนี้เดินเหยียบไปหน่อยนึง
ขุดเลยขุดเลย เธอจะเอาแต่บานๆไงเมื่อกี้เธอตื่นเต้นที่เธอเจอบานไง
นี่เจอบานๆไม่เจอตูมๆนะครับดูเนี่ยโอ้โห สวยจัด ขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวเดินหาดูไหม แต่จะบอกได้ว่าไงดีอะ ผู้นำทางเราบอกว่าให้เขาไปหาก่อนเลยได้ไหม เราหาทางนี้ก่อนโอเคไหม
เดี๋ยวไป
ฮะเดี๋ยวไปเขารอนานไง
ให้เขาหาก่อน
ให้เขาหาก่อนเนาะโอเคเราหาทางนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเมื่อกี้ปันเจอนะครับจุดนี้จุดเมื่อกี้กล้องเจอ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า วันนี้ปัน
สนุกมาก
หมานแน่
เฮ้ยเมื่อกี้ไปวางเห็ดไว้ไปไหนอะ
เก็บใส่ตะกร้าไปแล้ว
อ๋อ
ขุดเข้าไปขุดเข้าไป ขุดแต่มองเห็ดด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่มองจุดอื่น
เดี๋ยวมีเข้ามือไม่รู้เลยว่าสรุปโดนเห็ดหรือโดนอะไร
นี่ครับ ขุดไปขุดไปขุดไป ก็เผื่อมันเนี่ยเดินข้ามมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จกเข้าไป จกเข้าไป ตาก็มองซ้ายมองขวาไป วันนี้จะพูดมากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นมากมีความสุขมากแล้วก็ไม่ได้หาเห็ดแบบนี้นานมาก
อันนี้มันไม่ได้ไม่เชิงเรียกว่าเห็ดหมู่เป็นเห็ดกระจายแต่ว่าจะเป็นประเภทแบบที่ขึ้นกระจุกกระจุกอ่ะ ไม่ขึ้น
แล้วก็เราไม่ได้เจอเห็ดแบบนี้บ่อยๆนะ
ใช่ งวดที่แล้วที่ไปหามาแถวบ้านบานไปแล้วนะครับ เนาะ เดินข้ามเฉยเลยอะไร เป็น
เห็ดใครเห็ดมันจริงๆ
จริงๆ นี่ไป
อันนี้อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะว่า
ติดรากไม้โอเคไม่เป็นไรอีก 4-5 ดอก
โห
โอเค
โอเคค่ะทุกคนนี่
นี่นะครับนี่ กระจุกนี้ อ่ะโอเคไปนี่ครับเต็ม
เต็มแล้วนะ
แล้วเต็มตะกร้าแล้ว โอ้
พี่หาถุงใส่ด้วย
ทุกคนครับ โอ้โหปันปันเรียกผมแยกปัญหาคนละทางดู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 นี่ ปันปันไม่ร้อนละแต่ดูก่อนนะครับนี่จุดนึงนี่อีก 2-3 ดอกตรงนี้นะครับนี่ ดู นางขุดอู้ขึ้นข้างบนด้วย
เนี่ยดอกใหญ่มาก นู่นเห็นปะ
เฮ้ยเห็น
เอาเห็ดบางอีกถุงนึง
โอเคเราจะแยกเห็ดแล้วนะครับ ดูนางขุดเห็ดละ
ไม่เราจะรอช้าไม่ได้ เรามีธุระอีก
ใช่ใช่เรามีเวลาน้อยนะครับเราต้องแข่งกับเวลาวันภารกิจเราเยอะวันเนี้ย นี่ ขุดเลยขุดเลย เต็มไปแล้วหนึ่งตะกร้า นี่เดี๋ยวเราก็จะแยกเป็นถุงนะครับไอ้ดอกตุ่มกับดอกบานนะครับ โอ้ยมีตุ่มๆอย่างนี้นะ โอ้โหขึ้นเป็นกระจุกใหญ่มากครับ
โอ้โหไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน
ตรงนี้เราเหลาใช่ปะไม่ใช่ แถวนี้มีปะ ไม่มี นี่อีก โอ้ก้านเบลอเลย
โอ้โห
โอ้ยไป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 ดูดอกนี้ อุ้ยโคตรเห็ด นู่นกำลังขึ้น ขุดมา อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ เอาออกไปออกไปขอจับได้ไหม
อ่ะจับจับก็จับ
โอ้โหทุกคนครับโอ้ ขุดไป
อ้าวหัวหลุดแล้วนะ
อ่ะ
อันนี้มันพอดีที่แบบมันไม่โดนฝนนะถ้าโดนฝนคือ
มันอาจจะนิ่ม
มันอาจจะนิ่มแล้วก็อาจจะหัวหลุดเพราะมันแรงกิน เนี่ยอันนี้หลุดแล้วเห็นปะมันแรงกิน
ไม่เป็นไรโคนมันก็ยังใช้ได้นะแต่โคนมันใช้ได้นะ
อันนี้ก็หลุดเนี่ย
โคนมันยังอ่อนอยู่ มีดอกเล็กข้างๆด้วยนะครับตุ่มๆ
ฉันสังเกตเห็นว่าตากล้องอ่ะเลือดรักมากเลยทุกคน กลิ้งไปกลิ้งมา
อ่ะเอาไม่หมดเหรอเอามีอีก เดี๋ยวไปปันบอกไปเจอข้างหน้าอีกพาไปดูตอนนึงเลยนะ อ่ะว่ามันขึ้นติดกันขนาดไหน
นี่
นะตรงไหนพาไปไกลไอ้ไกลเหรอโอเคงั้นเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูใหม่เจออีกแล้วครับ
อีกไกลเลย โอ้โห
โอ้โหใกล้ๆกันเลย
โอ้ย ฉันคือคนบ้า
ปันปันจะบ้าแล้วนะครับ บ้าเห็ดของจริงนะครับ ตุ่มๆทั้งนั้นเลย มันขึ้นเรียงกันเลยสวยขนาดนี้นะ ฮะ นี่ก็เป็นแบบนักเรียนเข้าแถวแล้ว เขย่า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 
นี่ทุกคน
อุ้ย ไม่หมดนะครับ นี่ทีแรกเราเจอข้างหน้านี่แหละ แต่ว่า พอเดินมาเมื่อกี้เราไปเจอตรงนั้นเฉยเลย เนี่ย ดูดิ แล้วนู้นอีกสองดอกแคะไปเลยนะ โอเค นี่ครับ
โอ้โห โอ้โห
อันนี้บานแล้วนะ บานเหลือง เกือบจะอันนี้ละ เกือบจะบินละ ข้างหน้าอีกสองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง โอเค
มีแมลงกิน
แมลงกิน ไป เอ้า ยังไม่เจอเลยนะ แล้วก็ยังเหลือข้างหน้าอีกกระจุกหนึ่ง บอกได้คำเดียว
สวย
สวย ไม่พอ คืนนี้ปันปันนอนละเมอแน่นอน เคยเป็นไหมกัน เหมือนกันไหมครับ เห็ดเยอะจนนอนเอาไปฝันอะ
ตกปลาก็เหมือนกันนะ
เออ หลับตาเจอแต่เห็ด ตกปลาเจอแต่ทุ่นจม
ทุ่นจม ละเมอ เป็นกันทุกคน
โอ้โห ไป นี่ งามแท้ๆ ตุ่มๆทั้งนั้น งามจัด นี่ โอเค ไป นี่ครับ ดอกงามมาก ไป
นี่ค่ะ รอบเช้าของปันปันก็ได้มาเท่านี้นะคะ เมื่อเช้าไปหาอยู่จุดหนึ่ง เกือบจะถอดใจกลับบ้านแล้วนะทุกคน
จุดแรกไม่เจอใช่ไหม
เออ ก็เลยมาได้ตรงนี้นะคะ โอเค ยังไงถ้าเกิดว่าปันเจอเนี่ย ปันก็รอชมกัน EP 2 นะคะ คลิปนี้ปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้ว ก็อาจจะดูไม่จบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเคครับ เดี๋ยวรอชม EP 2 นะครับ ว่าถ้าเจออีกหรือเปล่า